สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ยางนะครับยางมอเตอร์ไซค์นะเป็นยางเรเดียนนะครับตัวนี้ขนาดอ่าแปดสิบทับเก้าสิบนะครับ สิบสี่ ที แอล ก็คือเป็นเป็นยางเรเดียนที่ไม่ใช้ยางในนะครับขอบ สิบสี่ นะครับของมอเตอร์ไซค์ของผมเนี่ยมันเป็นตัว Honda Click หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นั่นเองนะครับก็เคยรีวิวล้อหลังไปแล้วทีนี้เปลี่ยนล้อหน้าแล้วเพิ่งจะได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าหลังๆมาไม่ค่อยได้ใช้มอเตอร์ไซค์วิ่งทางไกลเท่าไหร่นะครับก็คิดว่าสภาพยางก็หมดอายุแล้วก็เลยเปลี่ยนนะครับก็ไปได้นะครับของ maxxis มาตัวนี้นะครับ เป็นลายเพชรด้วยนะโหลายจริงๆเนี่ยเนื้อในเขาเนี่ยตัวลายในสวยมากๆเลยนะครับแล้วก็ ค่อนข้างที่จะเกาะถนนคือมองจากลายแล้วรู้เลยว่าโอ้โหมันเกาะถนนดีเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องไปลองทดสอบดูนะครับเดี๋ยวก็เปลี่ยนที่ร้านนะครับแล้วก็อาจะลองขับขี่ดูนะครับ test สภาพถนนหลายแบบแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังทีนึงนะครับแต่ว่าอันดับแรกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูลายยางใกล้ๆกันก่อนแล้วกันนะครับว่ามันสวยแค่ไหนครับตามมาดูกันเลยครับ
OHMSHOWstudio.
อืมนี่มาแล้วนะครับ สวยมากๆเลยอะนะครับคือมองเห็นปุ๊บเนี่ยชอบเลยสวยเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแปดสิบทับเก้าสิบนะครับสิบสี่ขอบสิบสี่นะครับผมยางเรเดียนไม่ใช้ยางในนะครับ max load อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบกิโลกรัมนะครับสามร้อยเก้าปอนด์นะเขาจะมีบอกอยู่ที่ยางหมดเลยนะรายละเอียดนะครับเป็น diamond นะครับเป็นลายเพชรนะครับ diamond เอ็ม เอ สาม ดี ไต้หวัน standard นะครับ โหดูยางนี่ดูลายดูลายดอกด้วยนะครับสวยนะนี่ผมว่ามาใส่ล้อหน้านะครับเป็นลายเพชรแบบจึกๆอย่างนี้เลยนะครับรายละเอียดเยอะแบบนี้นะครับน่าจะเกาะถนนดีเวลาเข้าโค้งไงนะครับเขาเขาใส่ตรงเน้นตรงขอบตรงนี้นะเพราะว่าเวลาเรามอไซค์เวลาโค้งเนี่ยมันจะต้องมีการเอียงนะครับมันก็จะยึดเกาะถนนน่าจะได้ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเอาไปให้ร้านแถวบ้านผมลองเปลี่ยนดูนะครับเพราะว่าผมคงไม่ได้ มางัดยางเปลี่ยนเองแล้วนะครับ นี่มีนี้ด้วยครับมีสติกเกอร์สีเหลืองๆนี้ด้วยสวยดีนะครับเท่เลยนะครับ maxxis สีเหลืองเชียร์นะครับโดดเด่นทีเดียวเลยนะครับ เราฝั่งนี้นะครับอ่ะนี่ก็มันก็ถามว่าหน้าร้อนแต่ว่าช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยเหมือนกันนะครับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ระวังกันแล้วกันนะครับถ้ายางใครเริ่มหมดอายุก็ลองดูนะตัวนี้ผมได้มาประมาณสี่ร้อยเท่านั้นเองนะครับไม่แพงนะครับถือว่าเป็นยางที่อ่าไม่ได้แบบว่าแพงโหซะจนแบบ เสียดายตังค์ตอนซื้ออะไรเงี้ยคนที่ไม่ได้ใช้งานบ่อยๆไม่ได้ใช้งานที่แบบว่า อ่าอย่างอย่างถ้าเป็นไรเดอร์หรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับขับพวกส่งของเนี่ยผมว่าแนะนำให้ใช้ดีๆก็ดีเหมือนกันนะนะครับปลอดภัยไว้ก่อนนะแต่ว่าคนที่ไม่ได้ใช้ประจำนะครับแล้วก็ไม่ได้ fix เรื่องของยี่ห้ออะไรมากเนี่ย maxxis ก็อาจจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่น่าสนใจในเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพนะว่าผมผมเนี่ยใช้ยาง maxxis มาทั้งรถรถเก๋งรถกระบะปิกอัพนะครับมาจนถึงมอเตอร์ไซค์เพิ่งมาเจอว่าเขามียางมอเตอร์ไซค์เหมือนกันนะของ maxxis ก็เลยลองดูนะครับ ออกมาก็สวยถูกใจทีเดียวเลยครับขนาดยังไม่ได้ใส่นะเดี๋ยวพอเข้ากับล้อแล้วคงจะสวยเหมือนกันนะครับเพราะว่าขอบดุมขอบ ตัวแม็กผมมันมันสีทองนะครับมาเจอกันนี่สีเหลืองคงจะสวยนะเออนะครับเดี๋ยวไปใส่ดูเดี๋ยวไปใส่ดูก่อนนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ไปใส่อ่ายางมาเรียบร้อยนะ แล้วก็ไปลองขับมาแล้วนะครับ ซ้อนรับน้ำหนักแล้วก็ขับไปในสถานที่ต่างๆนะ ขับลุยถนนหลายๆรูปแบบนะครับ ทั้งลาดยางนะครับ แล้วก็ถนนคอนกรีตนะ แล้วก็ถนนคอนกรีตแบบเก่าๆที่มันเป็นแบบขรุขระขุยๆอะไรแบบนี้นะครับ เออถือว่าใช้ได้ดีเลยนะครับ ถือว่าโหใช้ได้เลยนะ คือก็ทำออกมาแบบ ใช้ได้ดีอ่ะนะครับ เพราะว่าอย่างเวลาผ่านในพวกไอ้แถบเส้นกั้นถนนอะไรแบบนี้ที่มันเป็นสีๆอ่ะนะเออปกติเรามันจะต้องแบบมันจะต้องเลื้อยใช่ไหมมันจะต้องแบบมีแฉลบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปลองไปขับผ่านลุยทรายก็ใช้ได้นะนะครับ ก็ไม่มีอาการลื่นหรือว่าอะไรแบบนี้นะ เวลาเข้าโค้งอะไรแบบนี้ก็รู้สึกว่ามั่นใจดีขึ้นมากเลยนะครับ เพราะว่ายางเก่าผมมันก็หมดอายุไปแล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะโล้นไม่มีค่อยมีดอกยาง แล้วก็ตัวยางมันก็เริ่มมีปลีเป็นรอยแตกลายงา นั่นคือยางเริ่มหมดอายุนะครับ นี่อันนี้เป็นลายเขาเห็นไหมลายเพชรนะเป็นเป็นตัวนี้เป็นลายเพชรนะครับ ดูสวยสวยเลยนะครับ แล้วก็ขับดีนะครับ นิ่มใช้ได้เลยนะครับ ยึดเกาะถนนดี นะครับ ของ maxxis นะครับ เราใช้มานานแล้ว ผมใช้มาแทบจะทุกทุกคันในบ้านเลยนะครับ ใช้ใช้มาหลายคันเลยทีเดียวนะครับ เปลี่ยนทีก็เพราะราคาเขากำลังดีแล้วก็ แล้วก็คุณภาพเขาใช้ได้ครับ ก็เลยก็เลยหามานี้เพิ่งรู้ว่ามีมอเตอร์ไซค์ก็เลยลองมาจัดใส่มอเตอร์ไซค์ตัวเองดูก็ใช้ได้ดีสมคำล่ำลือจริงๆนะครับ นี่แล้วลายก็สวยด้วยลายเพชรเนี่ยคือเขามาเน้นลายเอาตรงบริเวณขอบๆตรงนี้เห็นไหมอ่าเพื่อให้ยึดเกาะถนนมากขึ้นในเวลาที่เรา เวลาเข้าโค้งนะครับมอเตอร์ไซค์เวลาโค้งเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมีการเอียงล้อไงเห็นไหมเห็นไหม นี่ครับตัวลายเนี่ยมันจะมาเกาะอยู่ขอบๆแบบนี้ซะส่วนใหญ่เห็นไหมครับ อ่าทำให้ ทำให้ยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นนะครับรีดน้ำอะไรก็ดี ผมลองผัดขับลุยน้ำมาแล้วเออใช้ได้ดีนะครับรีดน้ำดีนะครับ อ่าโอเคฝากไว้แล้วกันใครกำลังมองหาอยู่เส้นละแค่ประมาณ ที่ผมได้มาสี่ร้อยสี่สิบนะครับเส้นนี้นะครับแปดสิบทับเก้าสิบนะครับแล้วก็ขอบสิบสี่นะครับใส่อ่าใส่ Honda Click นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับใช้ได้ดีเลยนะครับ อ่าโอเคใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะนะครับขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับอย่าลืมแชร์ให้คนที่กำลังมองหายางมอเตอร์ไซค์อยู่ด้วยนะครับยางเรเดียนนะครับไม่ต้องใช้ยางในนะครับเส้นราคาไม่แพงแล้วเดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ